มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่สมัยมี เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ในเรื่องกิจกรรมอื่นไม่มีอะไรเดี๋ยวเดือนหน้าก็เป็นวันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์เราวันที่ 13 นะครับผมเองนั้นนะครับก็ จัดสงกรานต์ทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าร่วมกับผู้สูงอายุไปเลยวันเดียวกันนะครับวันที่ 13 ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมเองก็จะมี ข้าวสารนะครับแล้วก็ น้ำมันพืชนะครับส่วนตัวนะครับ ก็จะมอบให้กับผู้สูงอายุทั้งตำบล
ถ้าหอนสอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติติงใครเขา มันแม่ปูพร่ำสอนลูกปูเดินอย่าเซเชไปไม่เอา
เขา
แม่เธออับอายใครเขา
เวียนหัว ค่ะเดินเซ
ว่าไม่สั่งสอนพวกเจ้าให้ดี
โอเค ตบมือให้คุณแม่หน่อยนะคะปวดหัวเดินเซถ้ามีอาการแบบนี้ไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ
ก็มีมึนหัวแล้วก็ขาไม่มีแรงเหมือนกับ ไม่รับรู้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปากเบี้ยว
ปากเบี้ยวก็ต้องไปขอบคุณมากค่ะ แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่า
เขาไม่สูบบุหรี่ทั้งตัว แต่สูบไฟฟ้า
ค่ะพยาบาลจะแจ้งว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายหลายร้อยเท่ากว่าบุหรี่ปกติ
เนี่ยค่ะจะถามถึงตรงนี้
ค่ะ
คือการ
บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีตัวกรองบุหรี่ที่ผลิตมาจาก โรงงานที่ค้าขายกันในประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายมันมีตัวกรองถามว่าสารนิโคตินที่เข้ามาในร่างกายค่ะมันยังสามารถกรองได้บางส่วน แต่บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เลยค่ะเข้าเต็มๆอาจจะมีกลิ่นหอมดูสดชื่นอีกดมแล้วหรือได้รับควันแล้วรู้สึกไม่มีอะไรแต่อันตรายเกิน 100% ค่ะถ้าเลี่ยงได้หลีกได้ให้เลี่ยงนะคะ
ตี ปูมีค่ามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี